ครับผม มื้อนี้ก็เมนูตอนแลงนี่ก็ เป็น เฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้
บ่รู้
บาสเฮ็ดหยังก่อนผัดหอยบ่ ครับ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดหอยบ่ เฮ็ดตอนแลงนี่นะครับ
มีแต่หอยใหญ่ๆ
บ่าวตูมครับเฮ็ดมื้อนี้
บ่รู้เว้ยซื้ออีก
เอื้อนซื้อหอม
กูเยอะโตเบิ่งว่าสิ
<laughs> โอ้ยย้านหยังอายกล้องเว้ยงึดหลาย
ยุงก็หลายมื้อนี้
เนี่ยบ่าวไทบ้านครับหากินตาม
ยุงหลายหลาย
ยุงก็หลายเพราะยุง
นี่ไต่ยากันยุงมา
สู้ไปซีดเบ็ดจั่งใดได้บักหอยมา งึดหลาย หอยได้
แต่มันมีสภาพ
หอยเชอรี่ครับ กับบักหอยปัง หอยปังบ่ดอกเนี่ยเอามาอยู่บ่
ใส่ ใส่อยู่บ่ต้องใส่เราเนี่ยหลาย
โอ้แม่
บ่ใส่ก็ได้ ครับผมตอนนี้ก็ เอามาซาวเกียร์แล้วครับ โอ้ยบ่เห็นหน้าดอก <laughs> หัวไปทาแล้ว ครับเอามาซาว ซาวเกียร์แล้วครับ เอายางข้าวมันออก เดี๋ยวซาวตะไคร้อีกทีหนึ่งบ่
เออ เศร้าอยู่บ่
แล้วแต่ละ มื้อนี้สิผัดเผ็ดหอยครับ มันมาซื้อพริกแกงได้ไหม
มันปิดดอกบ่บานนี้ที
ยัง พอมีอยู่ ไต่ไฟก็แน่นอนขนาดนี้ครับ เอาหม้อแบต พอมา นี่ครับ ข้างใส่เตาแก๊สไว้เลยคือมีควันวะ
เขาไปเบิ่งได้ใส่ก็สิลองไปเบิ่งได้เบิ่งใน YouTube บ่
เออ โอ้ได้หลายเติบอยู่แล้วเนาะ
หัวใหญ่เลย
ก็น้อยอ้วนเว้ย
คันเขียด ทางทิ้งขาดเลย
อันนี้ก็สายบัว ดึงมาว่าสิเอามาต้มใส่ปลาปลาบ่ได้ได้หอย ได้หอยแทนก็เฮ็ดหอยนี่แล้ววะ เอามาซาวเกียร์อีกรอบหนึงครับ เสียงหยังวะ ครับตอนนี้ก็ เอา พริกแกงลงก่อนแล้วครับ โอ้เบิดเลยบ่ โอ้ย เอาหอยลงแล้วครับบัดนี้ <laughs> บ่เจ็บท้องตัว <laughs> ห่วย สูตรใดวะ
เจ็บบาทอยู่
ครับผมระหว่างนี้ก็ ท่านะครับท่าให้ หอยมันสุกครับ ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้วล่ะหอมพริกแกง ไฟแน่นอนขนาดเลยครับ <laughs> ไฟส่อง กินดีเด้ โอ้ยแล้วแต่มักเลย แนวนี้ ใส่หลายแซ่บหลายเด้รุ่นนี้ <laughs> อิหยังได้อีกบัดนี้ใส่ผงนัว
อืม อืมบ่
หอมเลยวะ กินเมนูแปลกๆครับมื้อนี้ ก็บ่แปลกดอกปานใดดอกว่าเฮ็ดกินดู๋อยู่ ใส่อิหยังครับ
บ่
ซอสหอยบ่
เออ น้ำปลาใส่ว่าจะได้ดี
ครับซอสหอยรสดีเหยาะเข้าไป
ผลออกมาเข้มผมว่า
<laughs> ใส่น้ำปลาบ่
อืม
น้ำปลาใส่แม่น้ำปลาเบิดบ่
เพีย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 
ขาดบ่ได้เด้ แนวนัวเด้ ขาดบ่ได้แม่นผงชูรสนี่ล่ะวะ ใส่น้ำปลาครับ น้ำตาลเหยาะใส่ น้ำตาลหรือเกลือล่ะหั้น น้ำตาลน้ำตาล
ใส่ปลาแดกบ่
บ่บ่ใส่ดอกปลาแดก มันบ่เข้ากัน <laughs>
บอกกวน
ใส่ไปหยังเอา
บอกกวนไม่ขึ้น
ครับ สุดท้ายครับ ตามด้วยใบกะเพรา อืม
ไว้ผ้าแนะนำนี่
เห็นแล้วกลืนน้ำลายเลยวะ ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดเผ็ดหอยครับ อู้ กำไอร้อนขึ้นหากล้องเลยวะ ครับผม เริ่มหิวแล้วครับ ดึกแล้ว อันนี้ก็ลาบไก่ครับ กับบักถั่ว กับของร้อนเนี่ยเนาะ ครับผม เมนูมื้อนี้ก็พามาเฮ็ดผัดเผ็ดหอยครับ สิกินให้เบิ่งก็อายห่าครับ เอาจบไว้ส่ำนี้แหล้วครับ หิวแล้ว <laughs> ครับ สวัสดีครับ